และแล้วเราก็ มาถึง วาเล นะคะ มาค่ะทุกคนตามมานะคะ วันนี้พี่นีจะพาเที่ยว พาเดินเขานะคะ ข้างบนก็จะเป็นไร่องุ่นนะคะ แล้วก็ มาค่ะทุกคน อันนี้เรา กำลังจะขึ้นนะคะ มายอน เพื่อนๆคะ แล้วเราก็มาถึงตรงนี้นะคะ วันนี้พี่นีจะพาเพื่อนๆไปที่นี่นะคะ ไปเดินนี่นะคะ ไปวนนี่นะคะ เพื่อนๆคะ วันนี้พี่นีจะพาขึ้นไปชมนะคะ ตามพี่นีมานะคะ สวยมากนะคะ ตามมาเลยค่ะ เราจะเริ่มเดินนะคะ ความสวยงามนะคะ ว้า ขึ้นมาได้หน่อยเดียวก็ เหนื่อยแล้วค่ะ ตามพี่นีมานะคะเพื่อนๆ นะคะ เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ เราก็จะแวะ ทานอาหารร้านนี้นะคะเพื่อนๆ ตามมานะคะ อันนี้เราก็เลยเที่ยงแล้วนะคะก็ อันนี้ก็จะเป็นสุสานนะคะ สุสานเก่าแก่นะคะ สุสานเล็กๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็เดินผ่านนะคะ เราเดินผ่านนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นสุสานนะคะ อุ้ย <laughs> เดินไปเดินมาอยากจะล้ม สุสานของ อะไรเอ่ย เซพ่อแม่อันมารีเนาะ
Que ça a été fait en 1876, cette chapelle.
สุสานอันนี้ ก็จะทำตั้งแต่ปี ศตวรรษที่หนึ่ง1876ศตวรรษ <laughs> ใช่หรือเปล่า น้องนั้นตกบ่วง เสน่หา ไป อันนี้สะพานที่สี่นะคะ ไหนๆก็ไหนๆละ โอ้ย โอ้ย ไป ไหนๆก็ไหนๆ สะพานที่สี่นะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะ โอ้ ไป ไป โอ้ มาช่วยกันลุ้น <laughs> โอ้ย ตายแล้ววันนี้ หวาดเสียวหวาดเสียว ป้าเลทำอะไรหวาดเสียว ขนาดแกผ่าตัดหัวใจนะ โอ้ย ขนาดแกผ่าตัดหัวใจนะ โอ้ย โอ้ โอ้ บาโวนี่ ตับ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  อันนี้ก็เป็นสะพานที่สี่ โอ้ย โอ้ยแล้วละมอฟติเก อันนี้ก็จะเป็นสะพานที่สี่นะคะ ที่เราผ่านมา โอ้โหอยากเข้าห้องน้ำจังเลย สะพานที่สี่นะคะ ยังจะต้องกลับอีก